สวัสดีค่ะสาวๆแอดกำลังเตรียมตัวไปบ้านเพื่อนนะคะทุกคนตามกันมาดูค่ะว่าบ้านมาดามเพื่อนแอดมินแก้วเนี่ยจะเลิศหรูอลังการขนาดไหนนะคะอันนี้ไม่ได้อวดไม่ได้อวยนะคะแต่อยากให้ทุกคนเห็นภาพความสำเร็จนะคะว่าเอ๊เนี่ยได้แฟนดีๆได้ฝรั่งที่เขามีฐานะดีมั่นคงเนี่ย การกินอยู่เป็นยังไงนะคะตามแอดไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปบรรยากาศบ้านมาดามเพื่อนนะคะใหญ่มากหลายไร่มากเดินขาลากนะคะ อันนี้สระว่ายน้ำบ้านหรือสระว่ายน้ำโอลิมปิกค่ะใหญ่กว้างใหญ่มากบ้านสวยมากเลยค่ะ มีเทมเบอรินด้วยเด็กๆมากระโดดตุมๆกันในตรงนี้ได้เลย สนุกไหมลูก ว่ายน้ำไปเลยจ้า สระใหญ่มากลอยไปถึงนู่นเลยนะลูก ส้มตำแซ่บๆกันค่ะ เมนูวันนี้มีอะไรมั่งแกงจืดนะคะสำหรับฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้มยำ
พอร้านอาหารก็เสิร์ฟจานจน
ผ่านไม่ได้ตำปลาร้านะคะ
สตอ
กับวิวสระว่ายน้ำสวยๆเลย
สตอ
สตอด้วย
ระวังหก
ไวน์กับข้าวเหนียว
Ça, il est
อร่อยไหมคะเมลิน เป็นยังไงบ้างคะบ้านใหญ่อลังมากมาดามมาดามใช่ไหมคะนะอยากได้แบบนี้ขึ้นมาทันทีเลยอยากได้ฝรั่งแบบรวยๆมีบ้านหรูๆแบบนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะแอดบอกเทคนิคให้นะคะบางคนอาจจะหาแฟนแบบจริงจังมากแบบตั้งใจมาก อ้าวแอดวันนั้นยังบอกให้ตั้งใจหาแฟนให้แบบว่าพยายามมีความตั้งใจใช่ไหม ใช่ถูกแล้วค่ะแต่หมายความว่า อย่าจริงจังเกินไป นะ เข้าใจไหม <laughs> อย่าจริงจังเกินไปทำยังไงล่ะแอดก็หนูตั้งใจหนูอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ใช่ไหมคะ อย่าเคร่งเครียดเกินไปนะความตั้งใจดีความแบบว่าลุยพร้อมลุยเต็มที่ดีความพยายามดีแต่ อย่าเคร่งเครียดเกินไปค่ะดูยังไงว่าเอ๊ะฉันอยู่ระดับไหนฉันควรจะแบบปรับลงไหมหรือว่าเอ่ยเฉยมากกว่านี้อ้าวแต่แอดมินแก้วบอกให้แบบว่า ตั้งใจไงมองที่เป้าหมายไงถูกค่ะอันนั้นนะมองที่เป้าหมายอยากได้แบบนี้ใช่ไหมอยากได้เป็นมาดามแบบนี้ใช่ไหมคะ ลุยหาแฟนนะคะแต่ดูยังไงว่าเราแบบ แบบตั้งใจเกินไปหรือเปล่าแบบอยากได้เกินไปหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ดีนะคะนะเราต้องอยู่ในระดับความพอดีความ เป็นกลางนะคะดูยังไงก็คือว่า ไม่ซีเรียสไงไม่แบบเป็นทุกข์เริ่มเป็นทุกข์แล้วแบบอุ้ยอยากได้อยากได้เมื่อไหร่ฉันจะมีแฟนเมื่อไหร่เนื้อคู่ฉันจะมาเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกเดทเหมือนคนนั้นคนนี้อันนั้นน่ะเรียกว่าแบบว่าซีเรียสเกินไปแล้วเรียกว่าจริงจังเกินไปแล้วเราจะไม่ขนาดนั้นนะคะเราใช้ชีวิตของเราตามปกติ หาแฟนเวลาว่างเข้าเว็บไซต์ออนไลน์โปรไฟล์ที่แอดมินแก้วให้ทักแอดมินแก้วมารับหน่อยซิเนี่ยค่ะแต่ไม่หายไปไม่ใช่ว่ามารับ3วัน7วันหายอันเนี้ยก็ถือว่าไม่จริงจังเกินไปแล้วหรือบางคนแบบโอ้โหทักมาทุกวันเคร่งเครียดการงานไม่ทำมารับแต่ฝรั่งหรือแบบว่าหมกมุ่นเกินไปอ่ะมันหาแฟนแบบไม่มีความสุขอ่ะหาไปบ่นไปหาไปท้อไปอันเนี้ยคุณต้องถอยออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วนะบางคนต้องถอย3ก้าวแล้วแหละนะมันเคร่งเครียดเกินไปนะคะชีวิตเราเราก็ใช้ชีวิตไปหาแฟนก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ท้อลุยต่อต่อเนื่องได้แฟนทุกคนเชื่อแอดนะอย่างคนนี้เขาก็ไม่ใช่ว่าหา 2-3 วันได้นะเขาก็ต้องแบบ มีโดนเทมั่งมีคนที่ไม่ใช่มั่งมันก็ต้องใช้เวลานะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะมองที่เป้าหมายของเรานะว่าเราอยากได้ สามีแบบไหนเนาะอยากได้คนประเทศอะไรอยากได้แบบว่าอาชีพอะไรฐานะแบบไหนจินตนาการไว้เลยแล้วก็ลุยนะคะถ้าใครยังไม่รู้ว่าหาแฟนที่ไหนหายังไงอยากมีโค้ชที่ปรึกษาส่วนตัวแอดมินแก้วดูแลปรึกษา แนะนำทุกอย่างนะคะสมัคร VIP สิคะบ๊ายบาย